ทีดีดีเซเว่นมับเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม คริสตศักราช 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก เชลซีเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอล 0-1 ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา เซลตาบีโกแพ้เกตาเฟ่ 0-2 แอตเลติกบิลบาวชนะเซบียา 3-2 อาร์ซีดีเอสปันยอลชนะแอตเลติโกมาดริด 2-1 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 เบรสต์เสมอลีน 3-3 เมตซ์แพ้สตราส์บูร์ก 0-1 โอแซร์ชนะลอริยอง 1-0 อองเช่ชนะปารีสเอฟซี 1-0 นองแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง 0-1 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกาฮากาแพ้ HJK เฮลซิงกิ 1-2 คูพีเอสชนะอินเตอร์ตูคู 2-1 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส ริโออาฟเสมอนาซิอองนานดามาเดอีล่า 1-1 FC อันเวอร์กาแพ้สปอร์ติ้งบากา 0-3 ซานตาคาร่าแพ้โมไรเลนเซ่ 0-1 สปอร์ติ้งลิสบอนชนะ FC อารัวกา 6-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี โกเฮดอีเกิลเสมออาแจ็กซ์ 2-2 สปาร์ตารอตเตอร์ดัมชนะ FC อูเทส 2-1 FC ทเวนเต้เอนเชเดแพ้ PSV ไอโฮเฟน 0-2 โวเลนดัมเสมอเอแซดอันมา 2-2 NAC เบดาชนะฟอร์ทูนาซิสตาร์ 2-1 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 1 กวางจู FC ชนะแทจอนซิติเซน FC 2-0 กิมชอนซังมู FC ชนะ FC โซ 6-2 ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก เวเจนแพ้มิดทิลแลนด์ 0-2 วีบอร์กแพ้ซินเคบอก 2-3 แลนเดอร์ FC แพ้บอนบี้ IF 0-2 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J1 ลีก ฟาเกียโนโอกายาม่าชนะคาชิวะเรโซ 2-1 ผลฟุตบอลญี่ปุ่น J2 ลีก เวนฟอเรสต์กูฟูชนะโออิตะตินิต้า 2-0 ซากันโตซูแพ้วีวาเลนนากาซากิ 1-2 เอฮิเมะ FC แพ้อาร์บีโอมิยะอาดิจา 0-3 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 2 เชนันซิตี้แพ้ปูซานไอปาร์ค 0-1 ผลฟุตบอลนอร์เวย์เอลีเตเซเรียนทอมโซแพ้บาน 1-2 คริสเตียนซุนเสมอแซนเดอร์ฟยอร์ด 2-2 KFUM ออสโลเสมอโหมด 0-0 แฮมแคมชนะไบรท์ 1-0 วาเลเลนกาชนะซับสบอร์ก 0-8 ผล 4-0 ผลฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานส์ IFK โกเตบอร์กชนะ AIK เฟมติส 2-1 บอมมาพอชคานาแพ้ IK ซิลิอุส FK 2-4 มันบี้เสมอ เยอร์กาเด้น 1-1 ฮัมมาบี้แพ้ GAIS โกเตบอร์ก 1-2 BK ฮักเคนแพ้ออสเตอร์ 0-2 ผลฟุตบอลไชน่าลีก 1 ฉงชิ่งถงเหลียงหลงชนะหนานจิงซิตี้ 1-0 ฉือเจียจวงกงฟูเสมอซ่านซียูเนียน 1-1 เซินเจิ้นจูเนียร์ชนะหยานเบียนหลงติ้ง 2-1 ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก โคสต์มาริเนอร์สยุวชนเสมอเซนต์จอร์จซิตี้ FA 0-0 แบล็กทาวน์ซิตี้ชนะเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์สยุวชน 1-0 เอเปียไลท์ฮาร์ต FC ชนะชาร์ก FC 5-0 มาโคนีสเตทไลออนชนะแมนลี่ยูไนเต็ด 4-2 ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีกเซนต์อัลบานเซนส์แพ้แดนน็อกทันเดอร์ 1-5 เซาท์เมลเบิร์นแพ้อวอนเดล FC 0-5 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ